สวัสดีครับ MQ Control นะครับเพิ่งเปิดตัวได้เมื่อวานนี้เองนะ วันนี้มีเวอร์ชัน2 แล้วนะครับเร็วมากนะ มีอะไรเพิ่มขึ้นนะครับ ก็มีตัว ปุ่ม Auto Trade ขึ้นมาตรงนี้นะครับเราจะลองโยน EA เข้าไปนะMT4 นะครับ MQ Control เวอร์ชัน2 นะ แล้วก็MT5 นะครับ เวอร์ชัน2ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ จะเห็นว่ามีปุ่ม Auto Trade นะครับ เขียนว่า Enable นะ Enable คือกำลังเปิด Auto Trade อยู่เลยนะครับ แบบนี้นะ Auto Trading คือปุ่มนี้นะ ปุ่มนี้นะครับ โอเค ทีนี้ถ้าเรา ลองปิดปุ่มมันนะ เราลองปิดปุ่ม Auto Trade นะครับ ปึ๊บนะ อันนี้ปิดที่ MT5 นะครับ ตัวนี้ก็จะ ปิดปุ่มไว้ให้เหมือนกันนะ ก็จะเป็นกลายเป็นสีแดงนะครับ Disable นะ เราลองปิดตัวนี้สินะMT4 นะครับ MT4 MT4 ก็จะปิดเหมือนกันนะ แล้วก็มันก็จะสะดวกมากขึ้นนะครับ ในกรณีที่เรากำลังมีปัญหาอยู่เนาะ เราอยากหยุดการทำงานของEA นะครับ โดยการสั่งให้มัน หยุดการทำงานตัว Auto Trade นะครับ เราก็สั่งผ่านหน้าจอได้เลยนะ กดตรงนี้นะครับ กดปุ๊บนะ เราก็จะสั่งเปิดในส่วนของ MT4 นะครับ เห็นว่า MT4 ตอนนี้เปิดแล้วนะ เนี่ยนะครับ เปิดแล้วนะ MT5 ล่ะ เดี๋ยวต้องรอนะครับ กดปุ๊บนะMT5 นะครับมาแล้วนะ แต่หน้าจอนี้อาจจะช้านิดนึงนะครับ แต่ว่าตัว MT5 เนี่ย ตัว MT4 MT5 เนี่ยมันจะทำงาน แบบค่อนข้างเร็วนะครับ มันก็จะสะดวกมากขึ้นเนาะในการที่จะเอาไปใช้งานนะครับ กรณีที่เรามองเห็นเฮ้ย ไม่ไหวแล้วเนาะสัปดาห์ที่แล้วผมก็รู้สึกผมไม่ไหวเหมือนกันนะ ผมอยากจะ เข้าไปเซิร์ฟเวอร์แต่ว่า ก็ไม่มีเวลาเข้านะครับ ถ้ามีตัวนี้นะ เรา ยิงไปที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ กดปุ๊บหยุดการทำงานก่อนนะครับ มันก็น่าจะดีไม่น้อยนะ ก็เลยเขียนเพิ่มเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะ ช่วยเนาะ ช่วยในการเทรด ช่วยในการคุมเนาะEA ได้ ดีขึ้นนะครับ อย่างน้อยก็มีสัญญาณที่จะบอกว่าอ๋อ ให้หยุดชั่วคราวก่อนได้ไหมอะไรประมาณนั้นนะ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ เราเปิด ตัว เทรดเข้าไปนะครับ มันก็จะแจ้งผลเนาะว่าเราเทรดอะไรอยู่นะครับเรา กด sell ไปแบบนี้นะ แป๊บนึงนะครับ MT5 ก็จะเด้งออกมานี่มาแล้วนะครับ 0.1 นะ เหมือนเดิมนะ MT4 นะครับ ตอนนี้ MT4 เปิดแล้วนะก็เปิดนะครับ ตัวนี้มันจะเขียนว่าเวลากดเข้าไปนะครับ มันจะเขียนว่าaccount นะครับ แล้วก็ auto trade นะ toggle นะ toggle คืออะไร คือ มันจะไม่ระบุว่ามันเป็นเปิดหรือเป็นปิดนะครับถ้าเปิดอยู่มันก็จะปิด ถ้าปิดอยู่มันจะเปิดเนาะนี่คือความหมายของ toggle นะ พอกดเข้าไปปุ๊บนะ มันยังไม่เขียว มันยังไม่ตอบสนองทันทีนะครับ มันจะต้องส่งสัญญาณไปหา MT4 MT5 ก่อนเนาะ หลังจากนั้น MT4 MT5 ได้รับสัญญาณเสร็จแล้วเนี่ย เขาจะทำโดยด่วนนะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณกลับมา เนื่องจากตัวนี้มันจะวิ่งอยู่ที่ 5 วิเนาะเพราะงั้นต้องรอใจเย็นนิดนึงนะครับ แต่ว่า MT4 MT5 เนี่ยมันเร็วอยู่แล้วล่ะนะ พอเปิดเข้าไปปุ๊บมันเร็วทันทีนะครับ มันเจอทันทีเลยนะ โอเคก็เป็นฟีเจอร์ใหม่นะครับที่ใส่เข้าไปนะเพื่อให้เราสามารถที่จะควบคุมการทำงานของMT4 MT5 นะครับ พอร์ตของเราได้ สะดวกมากขึ้นนะ โอเค ก็ถ้าท่านใดใช้อยู่ก็ลองไปทดสอบกันดูนะครับ โอเค นี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ